ใจดีเกิน เกรงใจลูกหนี้ ถาม คนติดหนี้เยอะ ตอนนี้ต้องใช้เงินเลยลำบากทวงคืนก็ไม่ได้ ทำจิตอย่างไรดีคะ ตอบ เพียงเล่นบทละคร แกล้งโกรธ แกล้งทวง ให้เขารู้สึกตัวบ้าง แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์จริงๆก็ได้นี้ หากเราไม่ทวง เขาก็จะได้ใจ คิดว่าเราไม่เดือดร้อน ส่วนเขาจะตีเนียน ทำหน้ามึน เราก็จะสบายใจกว่าแต่ก่อน เพราะที่ทวงไปเราก็ไม่หวังว่าจะได้คืนอยู่แล้วกับคนแบบนั้น หากได้คืนก็ถือว่าเป็นกำไร ก็ให้ดีใจว่านี่คือโชคลาภใหม่ที่เข้ามา เพราะเราก็รู้ว่าทวงคนนี้ไม่คิดคืนอยู่แล้ว อย่าได้เกรงใจลูกหนี้เกินไป เมื่อเขาไม่เกรงใจเรา เราก็ไม่ต้องไปเกรงใจเขา เมื่อเขาเจตนาไม่คบเราตั้งแต่แรกที่ยืมแล้ว ก็ให้ศีลเสมอกันแยกคลื่นที่ไม่ตรงกับเราออกไปเลย เงินยืมซื้อใจคน แทนที่ลูกหนี้จะเกรงใจ เมื่อเราใจดีเกินไป โลกมันจึงกลับตาลปัตร เพื่อให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพื่อให้เราได้ยกระดับจิต กลับมารักและปกป้องตัวเอง เราจะรู้สึกภูมิใจแทนที่จะรู้สึกตกเป็นเหยื่อ คือเราต้องวางใจ วางหนี้ในอดีตลง หากได้คืนก็ดี ถือว่าเป็นกำไร ได้ก็ดี ไม่ได้ก็วางใจ ไม่งั้นโชคใหม่เขาจะเข้ามาไม่ได้ครับ เพราะจิตเราไปติดกับพลังอดีต สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะช่วยเราได้ คือจิตปัจจุบันครับ สุดท้ายกลับมาภายใน ใครจะเอาเปรียบเรายังไงก็ช่าง แค่ขอบคุณตัวเราเองที่เราไม่เป็นเหมือนเขา นพ อัศวะ 5 ตุลาคม 2566